รองเท้าก็ขโมยเข้ามา เนี่ยอย่า ฟึบ
โอ้แน่นอนเลยชำนาญเหมือนกันนะ
เอาละครับ
เออเห็นไหม
นี่
โอ้สุดยอดนะเนี่ย เสียงดังดีมากเลย
โอ้รุนแรงรุนแรง ไม่ธรรมดาดิ เด็กชายพานุวัฒน์ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับยังไม่ตัดสะดือ แกว่งแอกถ้าได้รางวัลที่หนึ่งจะจ้างหมอให้มาตัดสะดือครับ นี่ พอฉันยกยอแกหน่อยหนึ่งก็นู่ถูกหมวกจะรุดยาวเฮ้อเฮ้อนี่แหละแกอยากได้ฉันในใจเฮ้อเฮ้อเฮ้อนู่ เฮ้อเฮ้อ ประเภทเมื่อกี้ นี่เนี่ยอย่าตกลงเทีย นู่รีบขึ้นไปทันทีเลยเดี๋ยวหมดเวลาก่อน หมวกจะปลิวหมวกแกจะปลิวลมดูดีๆเชือกพันตรงนั้นอีกแล้ว หนอเนยหนออัน นู่หมดฐานหมดฐาน โน่ เนี่ย เอกแกก็แปลกนกขนาดมันไม่ทรงตัวมันอยู่ทรงไหนก็ยังดังได้ผมก็นึก นอ ทรงนอนทรงเอียงก็ยังได้เสียงอีกบ้า นู่ เขาโมโหเอก จำมือเนอะ ลุยไอ้บอกกับเอ็นจอล เอ็นนี่เอ็นอีก หมดเวลา สนามแต่นายลงถึงบันได ได้เสียง
ถือว่า